ครัวยายทามื้อนี้เสนอเมนู หมูกรอบจ้า หัดทำเป็นครั้งแรกที่นี่ เอาจิ้ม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  จิ้มลงไปจิ้มลงไป จิ้มลงไป โอ้ย เอามาแช่น้ำส้มสายชูกัน สิเป็นบ่น้อสิเป็นบ่น้อ อ้าวลองไปทอดลองเบิ่งดูบัดนี้มันสิกรอบคือเขาว่าบ่ ทอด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 เออก็เหลืองงามอยู่เดะล่ะ ใกล้แล้วล่ะ ว้าว พอไข่แน่ บ่งามคือของเพิ่นก็พอได้แกะ พอได้แกะพอได้กินจ้ะ ก็ ก็งามอยู่เดะล่ะเนาะแยงซ้ายแยงขวาก็เบิ่งเอามาหั่นชิมเบิ่งก่อนนะ เออ มันก็แซ่บอยู่เดะล่ะ หน้าตาก็บ่ผ่านปานใดก็ เอาพอไปว่าไปว่าได้ เบิ่งเอาไปผัดคะน้าเบิ่ง ว้าว คะน้าหมูกรอบที่ฉันรอคอย
จัดจานสวยๆก่อน
ว้าวุ่นกันเลยจ้า บ๊ายบายจ้า